บทที่ ยี่สิบเอ็ด พระเยซูทรงปรากฏพระองค์ต่อเหล่าสาวกในแคว้นกาลิลี ภายหลังเหตุการณ์เหล่านี้ พระเยซูได้ทรงสำแดงพระองค์แก่เหล่าสาวกอีกครั้งหนึ่ง ที่ทะเลทิเบเรียส และพระองค์ทรงสำแดงพระองค์อย่างนี้ คือ ซิโมนเปโตร โทมัสที่เรียกว่าดิดูมัส และนาธานาเอล ชาวบ้านคานาแคว้นกาลิลี และบุตรชายทั้งสองของเซเบดี และสาวกของพระองค์อีกสองคนกำลังอยู่ด้วยกัน การตกปลาที่ล้มเหลว ซีโมนเปโตรบอกเขาว่า ข้าจะไปจับปลา เขาทั้งสองจึงพูดกับท่านว่า เราจะไปกับท่านด้วย เขาก็ออกไปลงเรือทันที แต่คืนนั้นเขาจับปลาไม่ได้เลย แต่ครั้นรุ่งเช้าพระเยซูประทับยืนอยู่ที่ฝั่ง แต่เหล่าสาวกไม่รู้ว่าเป็นพระเยซู พระเยซูทรงปรากฏพระองค์และตรัสสั่งเหล่าสาวกอวนเต็มไปด้วยปลา พระเยซูจึงตรัสถามเขาว่า ลูกเอ๋ย มีอาหารบ้างหรือเปล่า เขาทูลตอบพระองค์ว่า ไม่มี พระองค์ตรัสกับเขาทั้งหลายว่า จงทอดอวนลงทางด้านขวาเรือเถิด แล้วจะได้ปลาบ้าง เขาจึงทอดอวนลงและได้ปลาเป็นอันมาก จนลากอวนขึ้นไม่ได้ สาวกคนที่พระเยซูทรงรักจึงบอกเปโตรว่า เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า เมื่อซีโมนเปโตรได้ยินว่าเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า เขาก็หยิบเสื้อคลุมชาวประมงของเขามาสวมรัดไว้ เพราะเขาเปลือยเปล่าอยู่ แล้วก็กระโดดลงทะเล แต่สาวกอื่นๆนั้น นั่งเรือเล็กๆมา ลากอวนที่ติดปลาเต็มนั้นมาด้วย เพราะเขาอยู่ไม่ห่างจากฝั่งนัก ไกลประมาณหนึ่งร้อยเมตรเท่านั้น เมื่อเขาขึ้นมาบนฝั่ง เขาก็เห็นถ่านติดไฟอยู่ และมีปลาวางอยู่ข้างบน และมีขนมปัง พระเยซูตรัสกับเขาทั้งหลายว่า เอาปลาที่ได้เมื่อกี้นี้มาบ้าง ซีโมนเปโตรจึงไปลากอวนขึ้นฝั่ง อวนติดปลาใหญ่เต็ม มีหนึ่งร้อยห้าสิบสามตัว และถึงมากอย่างนั้น อวนก็ไม่ขาด พระเยซูทรงเลี้ยงเหล่าสาวก พระเยซูตรัสกับเขาทั้งหลายว่า เชิญมารับประทานอาหารกันเถิด และในพวกสาวกไม่มีใครกล้าถามพระองค์ว่า ท่านคือผู้ใด เพราะเขารู้อยู่ว่าเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า พระเยซูทรงเข้ามาหยิบขนมปังแจกให้เขา และทรงหยิบปลาแจกด้วย นี่เป็นครั้งที่สามที่พระเยซูทรงสำแดงพระองค์แก่พวกสาวกของพระองค์ หลังจากที่พระองค์ทรงคืนพระชน ซีโมน ท่านรักเราหรือ เมื่อรับประทานอาหารเสร็จแล้ว พระเยซูตรัสกับซีโมนเปโตรว่า ซีโมนบุตรชายโยนาเอ๋ย ท่านรักเรามากกว่าพวกเหล่านี้หรือ เขาทูลตอบพระองค์ว่า ถูกแล้ว พระองค์เจ้าข้า พระองค์ทรงทราบว่าข้าพระองค์รักพระองค์ พระองค์ตรัสสั่งเขาว่า จงเลี้ยงลูกแกะของเราเถิด พระองค์ตรัสกับเขาครั้งที่สองอีกว่า ซีโมนบุตรชายโยนาเอ๋ย ท่านรักเราหรือ เขาทูลตอบพระองค์ว่า ถูกแล้วพระองค์เจ้าข้า พระองค์ทรงทราบว่าข้าพระองค์รักพระองค์ พระองค์ตรัสกับเขาว่า จงเลี้ยงแกะของเราเถิด พระองค์ตรัสกับเขาครั้งที่สามว่า ซีโมนบุตรชายโยนาเอ๋ย ท่านรักเราหรือ เปโตรก็เป็นทุกข์ใจที่พระองค์ตรัสถามเขาครั้งที่สามว่า ท่านรักเราหรือ และเขาทูลพระองค์ว่า พระองค์เจ้าข้า พระองค์ทรงทราบทุกสิ่ง พระองค์ทรงทราบว่าข้าพระองค์รักพระองค์ พระเยซูตรัสกับเขาว่า จงเลี้ยงแกะของเราเถิด สาวกจะต้องยอมตามพระเยซูไป เราบอกความจริงแก่ท่านว่า เมื่อท่านยังหนุ่ม ท่านคาดเอวเอง และเดินไปไหนๆตามที่ท่านปรารถนา แต่เมื่อท่านแก่แล้ว ท่านจะเหยียดมือของท่านออก และคนอื่นจะคาดเอวท่าน และพาท่านไปที่ที่ท่านไม่ปรารถนาจะไป ที่พระองค์ตรัสอย่างนั้นเพื่อแสดงว่าเปโตรจะถวายเกียรติแด่พระเจ้าด้วยความตายอย่างไร ครั้นพระองค์ตรัสอย่างนั้นแล้ว จึงสั่งเปโตรว่า จงตามเรามาเถิด เปโตรเหลียวหลังเห็นสาวกคนที่พระเยซูทรงรักตามมา คือสาวกที่เอนตัวลงที่พระสวงของพระองค์เมื่อรับประทานอาหารเย็นอยู่นั้น และทูลถามว่า พระองค์เจ้าข้า ผู้ที่จะทรยศพระองค์คือใคร เมื่อเปโตรเห็นสาวกคนนั้นจึงทูลถามพระเยซูว่า พระองค์เจ้าข้า คนนี้จะเป็นอย่างไร พระเยซูตรัสกับเขาว่า ถ้าเราอยากจะให้เขาอยู่จนเรามานั้น จะเป็นเรื่องอะไรของท่านเล่า ท่านจงตามเรามาเถิด เหตุฉะนั้นคำที่ว่าสาวกคนนั้นจะไม่ตาย จึงลือไปท่ามกลางพวกพี่น้อง แต่พระเยซูไม่ได้ตรัสแก่เขาว่า สาวกคนนั้นจะไม่ตาย แต่ตรัสว่า ถ้าเราอยากจะให้เขาอยู่จนเรามานั้น จะเป็นเรื่องอะไรของท่านเล่า สาวกคนนี้แหละ ที่เป็นพยานถึงเหตุการณ์เหล่านี้ และเป็นผู้ที่เขียนสิ่งเหล่านี้ไว้ และเราทราบว่าคำพยานของเขาเป็นความจริง มีอีกหลายสิ่งที่พระเยซูได้ทรงกระทำ ถ้าจะเขียนไว้ให้หมดทุกสิ่ง ข้าพเจ้าคาดว่า แม้หมดทั้งโลก ก็น่าจะไม่พอไว้หนังสือที่จะเขียนนั้น อาเมน